ขอบคุณเหล่าบราแมวที่น่ารักทั้งหกท่านนี้ด้วยนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยลุงแมวจะมาอัปเดต build ของตัวละคร Ivara ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ กับ build ที่มีชื่อว่าศรระเบิดนะฮะซึ่งจริงเดิมๆแล้ว build ของมันเนี่ยก็คือ build ธนูระเบิดหัวแหละ แต่ว่าลุงอยากเปลี่ยนชื่อใหม่ให้มันพยางค์มันสั้นลงอะเนาะ แล้วก็ สืบเนื่องจากว่าอัปเดตล่าสุดก็คือตอนที่ยาเลริพรามเข้าเนี่ย ทางตัวเกมมันก็ได้มีการ buff เสริมความสามารถให้กับ mod augment ใบหนึ่งก็คือ mod ที่มีชื่อว่า Concentrated Arrow นะครับทำให้ตัวแรงระเบิดจากไอ้ศรระเบิดเนี่ยมันมีค่า status chance แล้วนะครับ แล้วพอบิวออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจกว่าเดิมเว้ย แล้วก็ประกอบกับบิวล่าสุดที่ทำไว้มันนานละเผื่อใครอยากจะมาอัปเดตบิวนี้อีกครั้งหนึ่งว่าปัจจุบันเนี่ยควรบิวยังไงก็เดี๋ยวมาตามดูกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปดูกันในส่วนของบิวว่าต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวลุงแมวขออนุญาตโชว์ไฮไลท์ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าบิวศรระเบิด Ivara ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันจะเจ๋งแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน โอเค Corrupted Heavy Gunner ยี่สิบ ตัวนะครับ Steel Path เวล สองร้อยห้า summon มา โอเค เริ่มจากหายตัวก่อน แล้วก็เรียกธนูออกมา เสร็จปุ๊บ ไป ไป อ่ะ รวบมอนเข้ามาหากัน ตรงกลาง แล้วก็ ปัง ปัง อ่ะ รอบแรกอาจจะยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะว่ามัน buff ยังไม่เต็มเหนียว เดี๋ยวรอบสองนี่คือของเท่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูว่ารอบแรกยิงสองนัดตายหมด รอบสองกี่นัดตายหมดนะฮะ รวบเข้ามาแล้วก็บอม อ่ะ ไม่พอนะครับ เพราะว่านอกจากมันจะ buff ทำให้แรงระเบิดมันมีค่า status chance แล้วนะครับ มันยังทำให้เวลาเราชาร์จเต็ม maximum เนี่ย จะได้ค่า cri chance เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณตีซะว่ากลมๆเลยสองเท่านะฮะ คือการันตี cri ส้มแน่นอนทั้งแถบเดี๋ยวดูนะ ชาร์จเต็มแล้วก็เบาะนี่ <laughs> ส้มเถือกๆประมาณนี้นะฮะ ระเบิดตุ้มตัวแตกตายเลย อ่ะ คอนเซ็ปต์มันมีแค่นี้เลยไม่มีอะไรมาก ซึ่งเอาจริงวิธีการเล่นก็เหมือนบิวเดิมๆเลย ก็คือใช้ skill Ensnare รวบมา แล้วก็ยิงหัวให้ระเบิดนะ แต่ว่าความแรงคือเทียบกับของเก่าแล้วคือบิวใหม่คือแบบ แรงมากๆเลยนะฮะ อ่ะโอเคครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของ mod ดีกว่าว่ามีการจัด mod อะไรเอาไว้ยังไงบ้างนะครับผม เริ่มกันที่ในส่วนแรกเลยก็คือในส่วนของ skill Helminth นะครับ ลุงแมวได้มีการ subsume เอา skill Ensnare ของตัวละครโครานะครับเข้ามาไว้แทนที่ skill สอง skill สองของ Ivara คืออะไร Navigator ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะฮะ ก็เลยเอามาแทน skill นั้นได้นะ เพื่อที่จะเอามาไว้ใช้ หลักๆเลยก็คือรวบศัตรูนะครับให้ศัตรูเนี่ยเข้ามากองรวมๆกันจะได้ระเบิดและโดนทั่วๆถึงนะฮะอันนั้นข้อที่หนึ่งข้อสองคือเอามา ซี ซี ศัตรูนะให้มันอยู่นิ่งๆไงจะได้ยิงง่ายๆแล้วก็เวลาใช้ skill นี้ ซี ซี ศัตรูมันจะเหมือนแบบเปิดให้เรายิงหัวได้ง่ายขึ้นมากพอสมควรเหมือนกันเพราะว่ามันจะอยู่ใน position ที่แบบว่าเหมือนตัวตัวงอๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะโฟกัสหัวได้ง่ายขึ้น สุดท้ายนับอีกข้อหนึ่งก็คือข้อสามมันเป็น skill ซี ซี ที่สามารถทะลุ วี ไอ พี Unit อย่างเช่น Acolyte ได้แบบสมมติว่า Acolyte เกิดมาปุ๊บเนี่ยเรากดหันไปทาง Acolyte เกิดแล้วกด skill นี้ใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถ ซี ซี Acolyte ได้ประมาณสักสั้นๆน่ะแต่ว่าอย่างน้อยก็คือถ้าโผล่มาแล้วมันอยู่นิ่งๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะโฟกัสทำอะไรกับมันได้ก่อนที่มันจะ <laughs> ไหวตัวทันอะไรประมาณนี้นะซึ่งก็ถือว่าเป็น skill ที่ จำเป็นมากๆสำหรับ build นี้นะอืม โอเคอ่ะต่อมาก็คือในส่วนของเอ่อ Archon Shard นะครับลุงแมวได้มีการใส่เป็น shard เพิ่ม cast speed หนึ่งก้อนแล้วก็ที่เหลือเป็น shard เพิ่มค่า strength อีกทั้งหมดสี่ก้อนเลยนะครับ cast speed ก็แน่นอนนะครับเอามาช่วยดันให้ cast speed ของเรามันไวขึ้นอีกนิดนึงนะเออจริงๆ skill หลักๆที่ใช้ก็จะมีแค่ Ensnare นี่แหละแต่ลุงรู้สึกว่าเออมันมันจริงๆมันก็ไวแหละแต่ว่าถ้าเกิดมันไวขึ้นอีกนิดนึงมันก็จะมันก็จะเฟี้ยวฟ้าวขึ้นก็เลยยัดเข้าไปนะส่วน strength ก็แน่นอนนะครับเอามาช่วย boost ให้ damage ของ skill ของเรามันแรงขึ้นนะครับเพราะว่าด้วยความที่ build เนี้ยมันจะค่อนข้างคับทำให้ใส่ mod เพิ่ม strength ได้น้อยก็เลยจำเป็นจะต้องมี strength จาก Archon Shard มาช่วยด้วยนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ build mod ตัวละครนะครับลุงแมวได้มีการจัดเอาไว้ตามนี้เลย หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของค่า stat ก่อนเลยนะมาที่ในส่วนของค่าแรกเลยก็คือค่า range นะครับระยะนะครับเราใส่ไปแบบจัดเต็มเลยนะ สองร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็จะมาจาก mod Overextended นะครับ Stretch แล้วก็ Uber Reach นะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวของเอ่อ skill Artemis Bow เนี่ยที่ใส่ Augment เข้าไปแล้วเนี่ยมันมีระยะระเบิดสูงที่สุดก็คืออยู่ที่เนี่ยเห็นไหม สิบแปดจุดห้าห้า เมตรนะครับผมคือถ้าไม่ใส่หรือใส่น้อยเนี่ยมันก็จะระเบิดได้แคบอะลุงรู้สึกว่าถ้าเราจะเน้นแบบ skill ทำ damage แล้วอะถ้าระยะมันสั้นไปต่อให้มันแรงแค่ไหนมันก็ไม่ทั่วถึงเนาะแล้วก็จะช่วยทำให้ Ensnare ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะกระชากศัตรูได้ไกลขึ้นด้วยนะจากเดิมเดิมคือสิบเมตรก็เห็นไหมกลายเป็น ยี่สิบหกจุดห้า เมตรก็ถือว่าเป็นระยะที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาก็คือค่า efficiency นะครับลุงดันไป cap เลยนะจาก mod Fleeting Apprentice บวกกับ Streamline นะครับรวมกันเป็นอันนี้ที่ลุงใส่ Streamline rank เกินเนี่ยเพราะว่า เอ่อมาสังเกตดูที่ค่า duration ลุงเห็นไหมมันจะติดลบนะครับมันจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าที่ลุงชดเชยได้ก็คือได้แค่ Prime Con ใบเดียวทำให้แบบเอ่อ duration ที่หายไปมันขึ้นมาประมาณนี้นะ คือถ้าเราทำ efficiency ร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆเลยเนี่ยโดยที่ใส่ Streamline rank สี่อ่ะมันจะทำให้การเสีย energy ต่อวินาทีอ่ะ สังเกตดูนะ ศูนย์จุดสองหก อ่ะ มันจะไม่เท่านี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูก็ได้เผื่อใครแบบเอ้ยลุงมันต่างกันยังไงวะก็ในเมื่อ ร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากันนะอ่ะอันนี้ตอนนี้มัน ศูนย์จุดสองหก ใช่ไหมแต่ลุงลองเปลี่ยน Streamline จาก rank ห้าเป็น rank สี่นะครับแล้วสังเกตดู efficiency ไม่ได้เปลี่ยนนะเดี๋ยวดูนะ efficiency เท่าเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะฮะแต่ว่า เห็นไหม มันเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดสองหก นั่นหมายความว่าไอ้พวก skill ที่เป็น skill ประเภท channeling อ่ะอย่างตัวละคร Ivara เนี่ยก็จะมี skill Prowl skill สามเนี่ยที่หายตัวตลอดเวลา เป็น skill channeling ก็คือใช้ energy เรื่อยๆทุกวินาที ซึ่งการใช้ energy ต่อวินาทีอ่ะตัวของค่า duration มันมีผลด้วยนะครับ ซึ่ง duration ถ้ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำ efficiency หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มันก็โอเค มันก็ได้ค่า cap แหละ แต่ถ้า duration ติดลบ เราต้องดัน efficiency ให้มันเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ด้วยการเนี่ยใส่เป็น streamline ที่ rank เต็มไปนะนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมต้องใส่เอ่อ streamline rank เต็มแทนที่จะเป็น rank สี่นะครับโอเค ต่อมาก็คือค่า strength นะครับ ก็จะมาจาก mod Transcend Fortitude กับ Power Dip นะครับสองใบแค่นั้นเอง แล้วก็ที่เหลือก็ไปหวังพึ่งจากในเอ่อไอ Archon Shard อ๋อลืมไปมีอันนี้ด้วย Arcane Crepuscular นะครับ ก็ได้ strength เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เวลาที่เราหายตัวซึ่ง skill สามอ่ะมันก็เข้าเงื่อนไขเพราะว่าเวลากดปุ๊บเนี่ยมันก็ได้ strength เพิ่มเลยทันทีนะก็เลยอ่ะทำให้ได้ strength รวมๆแล้วหลังจากที่กดหายตัวเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นค่า strength ที่ไม่ได้แย่นะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคละนะอ่ะก็ทำให้ skill ต่างๆนะครับจริงๆก็ไม่ต่างๆก็แค่ skill เดียวเลยก็คือ skill สี่มันแรงขึ้นนะอ่ะแล้วอย่าง duration เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเนาะก็คือใส่เพื่อชดเชยเฉยเพราะว่าจริง duration สำหรับ build เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นอะไรมากเพราะว่าอ่ะก็จะมีแค่อันนี้ทำให้เสีย energy น้อยลง แล้วก็ทำให้ ซี ซี ได้นานขึ้น แต่ว่าส่วนตัวลุงลุงรู้สึกว่า ซี ซี ประมาณ สิบ วิอ่ะพอละคือเอาจริงๆให้ได้สัก ห้า วิก็พอขอขอให้มันรวบมาแล้วก็ยิงระเบิดตายอ่ะมันก็จบแล้วนะฮะส่วน skill หนึ่งส่วนตัวลุงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับโอเค อ่ะและลุงลืมพูด mod หลักไปเลยอย่าง mod Concentrated Arrow นะครับก็คือมันจะเป็น mod augment เสริมให้กับ skill สี่ก็คือ skill ทุยอาเทสทุย เสริมให้กับ skill สี่ Artemis Bow นะครับเดิมๆก็คือมันจะเป็นธนูที่ยิงออกไปแบบเจ็ดนัดใช่ไหมก็พอใส่ mod ไปนี้ปุ๊บเนี่ยจากเจ็ดก็จะเหลือแค่หนึ่งนัด แล้วจะกลายเป็นนัดที่แบบว่าเหมือนแบบนัดแบบ ป้อมๆอ่ะเหมือนยิงกระสุนพลังงานออกไปเออซึ่งไอ้กระสุนเนี่ยความสามารถมันก็คือถ้าเกิดมันไปโดนหัวศัตรูปุ๊บเนี่ยมันจะทำการระเบิดนะแล้วก็กระจาย damage ไปรอบๆเป็น damage ธาตุ blast นะครับผมเออโดยระยะเริ่มต้นจะอยู่ที่ เจ็ด เมตรนะฮะแล้วก็มีความสามารถเพิ่มเติมก็คือเวลายิงหัวแล้วระเบิดเนี่ยมันจะได้ค่า crit chance เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับตัวที่เป็นเป้าหมายหลักนะเออแล้วก็เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่อีกนิดนึงก็คือ ถ้าเราชาร์จจนเต็มปุ๊บเนี่ย เอ่อเวลายิงไปปุ๊บอ่ะมันจะได้ค่า crit chance เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็น base crit chance นะก็คือเดิมๆ crit chance มันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ใช่ไหมแต่ถ้าเราชาร์จจนเต็มปุ๊บเนี่ย crit chance พื้นฐานจาก ยี่สิบห้า ก็จะกลายเป็น ห้าสิบ ก็คือจากเอา ยี่สิบห้า เป็นตัวตัวตั้งในการคูณอ่ะก็จะกลายเป็น ห้าสิบ มาเป็นตัวตั้งในการคูณแทน คือไม่งงเอาถ้าเกิดคิดง่ายๆเลยก็คือ สมมุติว่าเราใส่ mod เพิ่ม crit chance แล้วได้ crit chance เท่าไหร่ในไอไอตัวของ Artemis Bow อ่ะถ้าเราง้างจนเต็มแล้วยิงอ่ะให้เอา crit chance คูณสองเท่าไปได้เลย มันก็คือค่าที่แบบออกมาแล้วหลังจากที่ชาร์จจนเต็มนะฮะอ๋อแล้วก็ใส่ mod แบบนี้จะทำให้ การยิงทะลุนะครับตัวเอาออกไปนะซึ่งเราก็ไม่ต้องการอยู่แล้วต้องการแค่ยิงหัวแล้วมันระเบิดก็พอนะครับโอเค ส่วน mod aura นะครับลุงแมวเลือกใช้เป็น Corrosive Projection นะเพื่อเอามาลดค่า armor ศัตรูลงอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเวลาไปเจอกับศัตรูที่มี armor เนี่ยมันจะได้ยิงเจาะเข้าได้แรงขึ้นอีกประมาณหนึ่งนะแล้วก็บางตัวที่มันแบบมีเกราะอยู่ประมาณหนึ่งอย่างเช่นพวก Acolyte อะไรเงี้ยก็จะได้แบบทำให้มันโดน damage แรงขึ้นตามไปด้วยนะฮะหรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่เป็นไรครับลุงผมอยากได้แรงกว่านี้ก็เออผมไม่ได้เล่นกับพวกมีเกราะประจำอะไรเงี้ยก็สามารถไปใส่ mod aura ไปอื่นได้อย่างเช่น Growing Power เอา Strength เพิ่มก็ก็ได้เหมือนกันนะฮะโอเค ส่วน Arcane นั้นลุงใส่เป็น Energize นะครับแน่นอนเพราะว่าเรา Efficiency เราเต็มเหนียวแล้ว Duration ก็มีพอประมาณนึงแล้วแต่ว่าเราต้องการแหล่งในการมา re energy ด้วยก็เราไม่ได้มี Equilibrium เนาะเราก็ต้องใส่ Energize เข้ามาช่วยในการ Gen Energy เพราะว่า skill สี่ skill สามก็เผา Energy แล้วนะ skill สี่ยิงหนึ่งนัดก็เสีย Energy สิบสองจุดห้า หน่วยใช่ปะวะ เออเสียคือคือทุกนัดที่ยิงมันเสีย Energy อ่ะมันไม่มีอะไรมาช่วย re Energy ก็คือไม่มีไว้พอยิงก็จบเลยนะฮะไม่มี damage เลยก็เลยต้องเอา Energize มาช่วยเป็นแหล่งฟื้น Energy ใน build นี้นะครับส่วน Crepuscular ก็อย่างที่บอกไปนะก็คือหายตัวก็คือได้ทั้ง Strength สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ Final Crit Damage เพิ่มขึ้นด้วยนะทำให้ยิงติด cri แรงขึ้นแล้วแน่นอนว่าอาวุธของตัวละคร Ivara ใน build นี้ก็คือ Artemis Bow เนี่ยมันเป็นสาย cri อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยก็ได้อันนี้ส่งเข้าไปแบบเต็มๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับ build ของตัวละคร Ivara ก็น่าจะเท่านี้นะครับผม ต่อมาคือในส่วนของ build อาวุธคู่ใจของเขานะครับก็คือ Artemis Bow เอ้ยไม่ใช่ของเขาของเธอของเธอ เดี๋ยวเรียกผิดเดี๋ยวมีดราม่า Artemis Bow นะครับเป็นอาวุธเอ่อออกเอ้ยของ skill สี่เป็น Exhausted Bow นะฮะสำหรับ build ที่ลุงแมวใช้อยู่ก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น build แบบ เขาเรียกว่ายังไงเดียครอบจักรวาลแล้วกันนะลุงตั้งชื่อมันว่า SGASH ก็คือ slash ก็ได้แก๊สก็ได้นะครับคือตัวไหนที่มันถึกมากก็โดน slash บาดตายตัวไหนที่ไม่ถึกหน่อยก็โดนแก๊สลมจนตายนะครับแล้วมันเป็น build ที่แบบไม่ได้ใส่ mod เผ่าเพราะว่าต้องการจะให้เอาไปใช้กับทุกเผ่าได้แบบชิวๆนะซึ่ง mod ที่ลุงแมวใช้อยู่ก็ทำหน้าที่ดังต่อไปนี้นะอย่างแรกเลย Spectral Serration นะครับเพิ่ม damage แบบเบิ่มๆเวลาหายตัวนะก็คือเอามาแทน Serration mod เดิมๆเพราะว่า อย่างที่เรารู้กันนะว่า Ivara มันมี skill หายตัวตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ยยังไง Spectral Serration มันดีกว่าอยู่อยู่แล้วนะเพราะว่า damage มันขึ้นมาจากเดิมสองเท่าเลยนะ Galvanic Chamber เอามาเพิ่ม multi-shot นะจะได้ยิงออกมาทีละหลายๆนัดนะครับผมอ่าแล้วก็ Critical Delay นะเอามาดัน cri chance ให้ได้ cri เยอะๆนะครับผม ทีเนี้ยที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น mod แบบ เล่นลูกเล่นละอ่ะก็จะมาใบแรกเลย Hammer Shot นะครับอันนี้เอามาเพิ่ม cri damage แล้วก็เอา status chance ด้วยเพราะว่า status chance เดิมๆของแรงระเบิดเนี่ยมันมันน้อยมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลุงว่ามันไม่ค่อยพอเท่าไหร่ถ้าเล่นสายระเบิดแล้วติด status ด้วยมันต้อง Hammer Shot แทนแล้วก็ลุงมองว่ามันสามารถแทน Vital Sense ได้ตรงที่เรามี Final Crit Damage มาจะมาจากทั้งในส่วนของ Arcane Crepuscular แล้วก็ยังมาในส่วนของ mod ในตัวสัตว์เลี้ยงเราอะ Tenacious Bond ก็ได้อีก หนึ่งจุดสอง ลุงว่ามันเลยแบบเพียงพอแล้วสำหรับลุงนะ เออ ก็เลยเอาอันนี้ดีกว่าจะได้ status chance เพิ่มอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ส่วน mod ธาตุลุงแมวใส่เป็น dual stat ธาตุพิษกับธาตุไฟนะ เพื่อสมมติเป็นธาตุแก๊สนะครับ แล้วก็ได้ status chance ด้วยนะ ข้อดีของแก๊สก็คือเวลามันระเบิดเนี่ย แค่ stack เดียวมันก็แรงแล้วนะครับ แก๊สเนี่ยไม่ว่าจะหนึ่ง stack หรือสิบ stack เนี่ย damage เท่ากันเพียงเพียงแต่ว่าถ้า stack มันเยอะเนี่ย มันจะทำให้ระยะของแก๊สกว้างขึ้นด้วย แต่ว่าอะไรครับ แต่ว่า build นี้เรามี skill Ensnare ที่สามารถรวบมอนเข้ามาอยู่ตรงกลางได้ ฉะนั้นเนี่ยเวลามันรวบมอนเข้ามาตรงกลางกองรวมๆกันปุ๊บสักประมาณ สิบ ตัว แล้วยิงไประเบิดตุ้มทุกตัวติดแก๊สหมดนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะมีแก๊สถมตรงนั้นอยู่ สิบ กอง ก็คือ damage จากแก๊สเนี่ยโอเค stack เดียวอ่ะมันอาจจะไม่ได้แรงแต่ว่า stack เดียวถ้ามันมา สิบ กองนะเท่ากับว่า damage คูณสิบ ในพื้นที่นั้นนะฮะมันก็เลยนี่ไงข้อดีของมันก็คือปุ่มแล้วก็แก๊สรมควันตายห่าในนั้นไป damage สิบ เท่านะประมาณนี้ แล้วก็ damage แก๊สเนี่ยมันไม่มีอะไรมาช่วยดันดัน damage ได้นอกจาก mod เผาซึ่งลุงก็เลือกที่จะไม่ใส่นะแต่ว่ามีอีกใบหนึ่งที่ทำให้ damage ของมันเพิ่มได้เหมือนกันก็คือ mod ที่มีชื่อว่า Rifle Elementalist นะครับเอามาเพิ่ม status damage อีกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเกือบเกือบสองเท่านะเห็นไหมซึ่งมันบอกเขียนไว้ด้วยว่าแก๊ส status effect มีผลด้วยนะครับผมต้องการแค่ความสามารถตรงนี้เลยส่วนพันทูไม่ได้ใช้เพราะว่ามันรีมูฟออกไปแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับเราจะติด mod ใบนี้เข้าไว้ด้วยอีกหนึ่งใบก็คือ mod ที่มีชื่อว่า Internal Bleeding นะเอามาช่วยทำให้เวลาที่ศัตรูติดสถานะ Impact แล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่จะติด slash ด้วยนะครับผมโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเกิดว่าอาวุธนั้นมีค่า fire rate ต่ำกว่า สองจุดห้า เนี่ยมันจะ ทำให้โอกาสเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าก็คือจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งใน build นี้เนี่ยเราใส่ Critical Delay เพื่อลด Fire Rate ด้วยทำให้ Charge Time เนี่ยมันเยอะมาก ซึ่งถ้าตีง่าย Charge Time เนี่ย หนึ่งจุดหกเจ็ด อ่ะมันต่ำกว่า สองจุดห้า วิไม่ไม่ไม่ต่อมันเกินกว่า สองจุดห้า Fire Rate อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เข้าเงื่อนไขทำให้โอกาสที่จะศัตรูติด slash เนี่ยก็กลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะส่วนใครที่งงว่าเอ้ลุงเออลุง Impact มันก็ไม่ได้เยอะลุงใส่ไปแล้วมันช่วยอะไรอ่ะมันมันมันดีเหรอในเมื่อเราแก๊สมันเยอะกว่าเอ่อคืออย่างนี้ครับ แรงระเบิดที่เกิดขึ้นจาก mod Augment ของ skill สี่ก็คือ Concentrate Arrow เนี่ยศัตรูที่โดนแรงระเบิดเข้าไปนะจะติดสถานะ Impact ทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่า Impact ตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้สามารถทำให้ศัตรูมีโอกาสติด slash จาก mod ใบนี้ได้นะนั่นหมายความว่าศัตรูเนี่ยเวลาโดนยิงเข้าไปจาก build เนี่ยก็มีโอกาสติดทั้งแก๊สจากค่า status chance ใช่ไหมแล้วก็มีโอกาสติดทั้งจากเอ่อ slash จาก internal bleeding ที่ทำให้ ที่ตัวธนูระเบิดเนี่ย มันมีโอกาสติดสถานะ Impact ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะฮะประมาณนี้เออ อ่ะโอเค ส่วนที่เหลือก็อ่ะ Longbow Sharpshoot อันนี้ก็สำคัญเพราะว่ามันทำให้เวลาที่เรายิงหัวเนี่ยนัดต่อไปมันจะยิงแรงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่ง build นี้ของเราแน่นอนว่าเราต้องเล็งแต่หัวเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วมันไม่ได้เล็งยากเพราะว่าเรามี skill Ensnare มาช่วยจับศัตรูไว้ให้มันอยู่นิ่งๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เท่ากับว่าถ้าเรายิงหัวได้ต่อเนื่องอะ damage ก็คือคูณ สี่ เรื่อยๆ ตลอดเวลานั่นเองนะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโคตรดีมากๆกับ build นี้เนี่ย สุดท้ายอันนี้ลุงติดไว้เป็น Vigilante Supply นะเผื่อมีโอกาสอัปเกรด Critical Tear ขึ้นไปได้อีกหนึ่งขั้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะอ่ะโอเคสำหรับ build ของ Artemis Bow ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยลุงแมวแนะนำให้ใช้เป็นแมวพันธุ์แพนเซอร์แล้วกันเพราะว่ามันสามารถช่วยเรากระจาย damage viral นะครับไม่ใช่สิ ช่วยเราแปะสถานะ viral ใส่ศัตรูได้ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นจากสถานะ viral ที่แปะไปนะฮะซึ่ง build ที่ลุงแมวใช้อยู่ก็ตามนี้เลยนะครับ หลักๆที่ต้องมีนะครับก็คือ Viral Quill นะครับแน่นอนเพื่อเอามากระจายสถานะ viral นะครับแล้วก็ mod เก็บของนะครับ mod มองศัตรูใน minimap นะครับ mod กันตายอ่ะแล้วก็ใส่เพิ่ม shield นะครับเอ้ยเพิ่ม shield แล้วก็ re shield ไวเอาไว้เพิ่ม shield gating ให้มันกันตายอ่ะคูณ drop item นะทำให้แบบได้ของเพิ่มขึ้นนะ Tenacious Bond ก็เอามาเอ่อเขาเรียกไว้เพิ่ม Final Key Damage ให้มันแรงขึ้นนะส่วน สอง ใบนี้ลุงคิดว่า flex ได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากอย่างอันนี้ก็ทำให้ศัตรูเอ่อมีโอกาส drop ก้อน Health Orb ใช่ไหมแต่ว่า build นี้เราไม่ได้ใส่ Equilibrium จริงๆก็ไม่ต้องใส่ Synth Reconstruct เข้าไปก็ได้นะแล้วก็ Momentous Bond ก็เช่นกันนะว่าเราไม่ได้ให้หมาของเราทำ damage เป็นหลักอยู่แล้วนะแล้วก็คิดว่าโอกาสตายคงยากอยู่เพราะว่าหายตัวตลอดเนี่ยยังไงยังไงถ้าเราไม่หลุดหายตัวหมาเราไม่ตายจริงๆเผลอๆ Tech Assault นี่ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ด้วยซ้ำแต่ว่านั่นแหละลุงคิดว่าลุงขี้เกียจเปลี่ยน build ลุงก็เลย <laughs> ใช้ build เป็น build build นี้ไปเพราะว่ายังไงไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอา build ไอเอา mod อะไรมาใส่เพิ่มแล้วนะก็เลยขี้เกียจแก้ mod ก็เลย ใช้เป็น build ทั่วๆไปที่ใช้กับตัวละครตัวอื่นเนี่ยอ่ะโอเคประมาณนี้ ส่วนกรงเล็บของแพนเซอร์นะครับลุงก็บิวไว้ตามมาตรฐานเลยนะเป็นสาย slash hit นะครับแล้วก็ที่สำคัญต้องดันค่า cri chance ให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยว Tenacious Bond ไม่ทำงานนะ ส่วน Posture ลุงใส่เป็น Protector นะเผื่อมันแบบว่าจังหวะมันไปช่วยตีศัตรูให้ติด Puncture มันจะได้ศัตรูติดอะไรวะนะติดเอ่อ cri เพิ่มได้อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเวลาศัตรูติด Puncture มันจะบวก flat cri ให้เรา stack ละ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอ่ะโอเคสำหรับ บิวของแมวแพนเซอร์นะครับเมื่อกี้ลุงไปเรียกหมาใช่ <laughs> แมวแพนเซอร์กับกรงเล็บก็ประมาณนี้นะฮะส่วนที่เหลืออันนี้ก็ฟรีสไตล์นะจะพกอะไรไปก็ได้นี่ลุงติด Glaive Prime เอาไว้นะครับเผื่อไว้แบบว่าจังหวะที่ Energy ไม่พอหรือเกิดฉุกละหุกโดนปิด skill อย่างเงี้ยจะได้มีอาวุธไว้ช่วย nuke ฆ่าศัตรูได้นะครับลุงก็บิวไว้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้รีเวนที่ลุงใช้อยู่นะเผื่อใครอยากจะไปบิวตามแล้วเอ้ยลุงขอดูรีเวนหน่อยอะตามนี้เลยว่าลุงคงไม่ได้เก็บ stack มันเยอะก็เลยเป็น build initial combo แบบพื้นๆไปเลยนะฮะโอเคแล้วก็ในส่วนของโฟกัสนี่อะไรก็ได้นะตามฟรีสไตล์เลยเพราะว่าเอาจริงมันก็คงจะไม่ได้มีผลอะไรมากนะแต่ลุงเอามาดูไลไว้เผื่อแบบจังหวะฉุกเฉินเราตายขึ้นมาจะได้กด Void Strike แล้วก็ชุบตัวเองขึ้นมาได้นะครับอ่ะโอเคสำหรับบิวทั้งหมดทั้งมวลของ Ivara ศรระเบิดก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปลองดูในด่านจริงดีกว่าว่าเวลาไปใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเอ้ยมันจะเหมือนที่ลุงโชว์ให้ดูเปล่าเออภาพที่เห็นมันก็ดู โหดดีแต่ว่าเล่นในด่านจริงมันจะเฟี้ยวเปล่าไปไปดูกัน โอเคเปลี่ยนเป็นโหมด Steel Path นะครับลุงขอไปลงด่าน ด่านไหนดีวะอ่ะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไปนี่แล้วกันเซตหน้านะครับด่านเซลกี้เซอร์ไวลอ่ะ เพราะว่าเป็นกิเนียเหมือนกันคืออยากที่อยากจะไปลงกิเนียเพราะว่ามันจะได้เห็นไปเลยว่ากิเนียคือแบบสบายจริงๆ build นี้ก็เหมาะลงกิเนียเป็นหลักอยู่แล้วเพราะว่าคอปัสมันมี Nullifier เนาะ ส่วนไอ้พวกอินเฟสแม่งก็ <laughs> หาหัวโคตรยากเลยแล้วก็มีออร่าพิษทำให้เราตายได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ย กิเนียเป็นอะไรที่เหมาะที่สุดแล้วสำหรับการเอามาเล่นนะครับ โอเค
They have just shut down all systems.
หายตัวอยู่ งั้นลุงกด skill สี่เลยแล้วกัน
I'm sending life support capsules your way.
แต่ลุงขอไปหาห้องที่มันแบบกว้างๆกันนะ ลุงแบบจะได้แบบ เล่นแบบ flow flow หน่อยห้องนี้ได้ไหมห้องนี้ไม่ work เท่าไหร่ ขอหาห้องแป๊บหนึ่งนะอยากได้ห้องแบบเป็นลานกว้างๆเวลาแบบกด skill สองทีมันจะได้แบบว่ากระชากศัตรูมาแบบสะใจ เออตรงนี้จริงก็ได้อยู่นะเอางี้แล้วกัน มีอู้ตกใจ อ่ะตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพอมันกระชากเข้ามาแล้วมันก็ถึงกันหมดนะ นี่นะปัง อ่ะนัดแรกแต่ยังไม่แรงเพราะว่าชาร์จมันยังไม่ได้เก็บอะไรเยอะนะ เนี่ยลุงเบื่อตรงที่พอมันมีสองชั้นปุ๊บมันก็ต้องขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างแต่ก็ได้อยู่แหละเพราะว่ามันน่าจะระเบิดถึงบนอยู่โอเค ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากเลยเรากด skill สามมาอยู่ใช่ไหมแล้วก็ศัตรูมองไม่เห็นเลยละแล้วก็ใช้ skill สองเอสแนของเราที่เราซับซูมมาแล้วก็กระชากศัตรูมากองรวมกันแล้วก็ รอนิดนึงนะ อันเนี้ยไอ้ตรงจุดเนี้ยแล้วแต่นะคุณจะชาร์จจนเต็มหรือว่าจะยิงเลยก็ได้แต่ลุงชอบยิงเลยมากกว่าเพราะว่า เราไม่ได้ต้องการ damage เยอะขนาดนั้นนะมอนกับเวลมอนแค่เนี้ยลุงยิงแบบระเบิดทันทีเลยแม่งก็ตายเหมือนกัน ก็เลยเออเอาแค่นี้พอละ ผมเอาแค่ไม่โดน จังหวะไหนถ้าเกิดว่ายิงหัวไม่โดนแม่งคือ damage หายแบบชิบหายนะแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคือถ้ามันยิงไม่โดนก็นัดต่อไปก็ยิงให้โดนแค่นั้นเอง เนี่ยแค่นั้นแหละ ชีวิตไม่มีอะไรมากนะแล้วก็ เค พี เอ็ม ก็คือน่าจะเยอะอยู่หรือต่อให้ไม่เยอะก็ไม่ต้องกลัว ว่า
I've delivered a life support capsule to the area.
อันนี้จะไม่ พอนะ ไม่ต้องกลัวว่าตัวของ
Activating it will buy you more time.
เอ่อ life support จะไม่พอเพราะว่า skill สามของเราไอตัว skill Prowl ที่มันหายตัวตลอดเวลาเวลามันอยู่ใกล้ๆศัตรูมันจะช่วยเราแบบ loot ของมาได้นะครับทำให้แบบเวลาศัตรู แบบโดนขโมยอ่ะมันมีโอกาส drop life support มาไงเออ แต่เอาจริงๆจากที่ลุงไปเล่นนะถ้าเกิดได้เออเขาเรียกว่าไทเซตดีๆอ่ะที่แบบมันไม่ได้แบบเป็นอย่างเงี้ย กว้างๆแล้วแบบดึงมอนเข้ามาตรงกลางเดียวอ่ะ มันก็จะทำให้ เรา เค พี เอ็ม ได้แบบหลักร้อยเหมือนกันนะแต่อันนี้ลุงคิดว่าน่าจะไม่ถึงว่ะ เอาด้วยความที่แบบเห็นไหมเนี่ยมัน สมกึกสมกักนิดหน่อย มอนก็แบบไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบมันจะดึงมาแบบ ง่ายๆอยู่ชั้นบนชั้นล่างอะไรเงี้ยมันก็อาจจะ มีความนั้นนิดนึงแต่ก็เห็นไหมมันเป็นบิวชิวๆอ่ะเล่นไม่ต้องคิดอะไรเยอะอ่ะ คือแบบเล่นแบบสบายๆเพราะว่าเราหายตัวอยู่ปุ๊บมอนมันก็ไม่สนใจเราอ่ะเราก็ละเมียดเลย life support ก็ไม่ต้องกลัวหมดใช่ไหมเราก็ละเมียดเลยหามอนกด skill สองแล้วก็รอมันรวบเข้ามาหากันแล้วก็โฟกัสนิดหน่อยแล้วก็โบ๊ะเข้าไปให้
Get ready for a capsule.
แบบไม่ต้องชาร์จเต็มนะ โบ๊ะเข้าให้จบ แค่นี้สบายง่ายๆ ข้อเสียเดียวก็คือไอ้พวกมอนที่มันมีโอเวอร์การ์ดมันไม่โดน skill สองรวบไง แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสหรอก เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันระเบิดเป็นแก๊สเป็นแบบจุดกว้างๆแล้วพอเวลาไอ้ตัวที่มีโอเวอร์การ์ดมันไปเดินผ่านเดี๋ยวโอเวอร์การ์ดมันก็หายไปเองนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจ เราก็โฟกัสแต่ตัวที่ไม่มีโอเวอร์การ์ดไปนะฮะ อ่ะอย่างตัวนี้มีโอเวอร์การ์ดแล้วก็ถ้าเกิดมีจังหวะก็ยิงอัดหน้าไปได้เลยนะ อ่ะเล็งซะหน่อย
Another life support capsule is now available.
ตุ้ม โอเค ประมาณนี้ มันเป็น build ที่ค่อนข้างน่าเบื่อเหมือนกันนะ แต่สำหรับใครที่แบบอยากจะใช้ชีวิตแบบชิลๆ น่าเบื่อแบบน่าเบื่อแบบเขาเรียกว่า ไม่ <laughs> ใช่น่าเบื่อดิ ชิลๆ อยู่ในด่าน survival ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ไม่ต้องคิดอะไรมากสักชั่วโมงหนึ่งอะลุงว่าบิวเนี้ยสบายๆ อยู่ได้เลย ถ้าไม่เบื่อก่อนนะนะ มันก็จะประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ลงไปเผากระหล่ำไป ขอแค่อย่างเดียวคืออย่ามีไอ้พวก nullifier เข้ามาเสือกอะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ ประมาณนี้ ลองชาร์จจนเต็มดิ แต่มันชาร์จนานเนี่ยดิ <laughs> คือชาร์จเต็มกับไม่กับไม่ชาร์จเลยอ่ะแม่งมีค่าเท่ากันไงลุงก็เลยแบบแนะนำว่าเออแบบจริงๆก็ไม่ต้องชาร์จก็ได้ ก็ยิงๆไปเลย สุดท้ายแม่งก็ตายเหมือนกัน เนี่ย บางนัดก็ติดขี้แดงก็มี แรงจะตายอะโถ เป็นไง จับตัวที่แบบไม่มีโอกาสแต่ยิงตัวมีโอกาสแทนมันไส้ ล่อหน้าล่อตาดีนะ ก็ ไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ <laughs> ไม่รู้ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก็จบการบรรยายเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเคยบิวตามลุงไว้ในบิวเก่าก็ลองมาแก้ดูเพราะว่าเอาจริงๆ Forma ก็ใช้เท่าเดิมเลยไม่ได้มีอะไร เพราะว่ารู้สึกว่า mod Ivara ลุงจะไม่ได้ปรับเลยนะ แค่เปลี่ยน arcane นิดหน่อยจากในบิวเก่านะครับ แล้วก็ shard เพิ่มเติมขึ้นมา เพราะว่าบิวเก่าลุงสมัยนั้นยังไม่มีระบบ shard เข้ามานะ ก็เติม shard แดงเข้าไปเนี่ยถึงบอกไงว่าช่วงนี้แม่งแบบต้องการ
I've delivered another life support capsule.
shard แดงเพราะว่ามันขาดแคลนไง ตัวไหนก็ต้องใช้แบบอยากได้ strength เพิ่มก็ต้อง shard แดง อยากได้ duration เพิ่มก็ต้อง shard แดง มันก็เลยนี่แหละ เป็นอะไรที่แบบ demand ต้องการความต้องการตลาดสูงมาก แล้วก็เนี่ยข้อดีก็คือได้ buff เพิ่มไม่ใช่ buff เพิ่ม ได้สิ่งที่แบบมาช่วยเพิ่ม damage หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Sharpshoot นะครับ Arcane Sharpshoot เอ้ยไม่ใช่ดิ มันชื่ออะไรนะ Longbow Sharpshoot ใช่ไหมที่เป็น arcane ของธนูนะ แล้วก็
The raid is off to a successful start.
ทั้งที่อะไรอีกวะ เอ่อ mod Spectral Serration ที่แบบเรา
Extraction is available
หายตัวตลอดมันก็เท่ากับว่าเราฟรี
if you need it.
damage damage พื้นฐานขึ้นมาอีกสองเท่าเลย แถมยังได้ Arcane Crepuscular อีกทำให้แบบได้ strength ฟรีๆแล้วก็ได้ Final Crit ฟรีๆอย่างเงี้ยคือแบบมันโคตร support Ivara เลยเพียงแต่ว่านั่นแหละบิวมันคือ <laughs> เข้าใจใช่ไหมว่ามันเป็นบิวที่เหมาะจะเอาไว้แบบเล่นแบบชิลๆคนเดียวมากกว่า ถ้าเล่นกับเพื่อนนะ มันทำอย่างนี้นะ เพื่อนไม่เอาไปแดกหมดอะไม่ทันกินหรอก แล้วบางทีเพื่อนแบบว่าไม่ได้หายตัวกับเราใช่ไหมแม่งก็ไปดึงเนี่ยอ่ะศัตรูโผล่มาเอ้ย ไม่ศัตรู <laughs> จะอธิบายพูดไม่ทันเลยเห็นไหมตายไวเกินคนร้ายโผล่มาเห็นไหมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย แล้วแถมเป็น violence ด้วยนะปิด skill เราได้นะแต่ว่าถ้าเกิดเราเล็งมันทันก่อนมันก็ตายอย่างที่เห็นตายก่อน แต่ลุงขอหกนาทีแล้วค่อยออกแล้วกันจะได้แบบเห็นชัดๆว่า มัน ได้ เค พี เอ็ม เท่าไหร่นะครับมันเลขกลมๆไปเลย แต่ลุงเดาว่าน่าจะประมาณเกือบเกือบร้อยป่ะไม่น่าจะถึงร้อยเพราะว่า มันมีความแบบ อันนี้นิดนึง ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือธนูระเบิดตอนนี้มันไม่อะไรแล้ววะมันไม่ติดมันติด line of sight มันไม่ เนี่ยไอตัวชั้นสองอะลุงว่าระยะแรงระเบิดมันถึงนะแต่ว่ามันไม่โดนเว้ย แปลว่ามันน่าจะปรับใหม่ทำให้ แบบเนี่ย line of sight มันเช็คแล้วอะ เสียดายเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเป็นด่านที่มันไม่ได้มีชั้นบนชั้นล่างไม่ได้มีอะไรเยอะเป็นลานกว้างๆอะเราดึงมายังไงก็โดนทุกตัวอยู่แล้วอ่ะลุงตัดที่หกนาทีนะครับถ้าหกร้อยคิวก็ถือว่าตามเกณฑ์ เค พี เอ็ม ปกติของลุงเนี่ย ไหนดูชี้ เฮ้ย ก็ได้อยู่ตอนแรกนึกว่าไม่ถึงเอ้ยถึงว่ะแปลว่ามันฆ่าได้เรื่อยๆอ่ะแต่ว่าลุงอาจจะแบบว่าแบบมัวแต่ไปโฟกัสอย่างอื่นก็เลยแบบว่าคิดว่าเออไม่คงไม่ถึงหรอก เพราะว่ามันรู้สึกเหมือนมันมัน slow kill เหมือนกันนะเพราะว่า กว่าจะรวบแต่ละกองกว่าจะแต่มันไม่ได้ลำนานไงมันก็คือแบบแค่ skill สองกระชากเข้ามาแล้วก็เล็งหัวแต่มันอาจจะอาจจะอย่างนี้ก็ได้คือแบบระเบิดแก๊สแล้วมีมอนเดินมาชนแก๊สตายอะไรเงี้ยเราไม่ได้นับตรงนั้นไงเราแค่ไปโฟกัสกองที่เราตีเป็นหลักอะไรเงี้ยเออแต่ก็โดยรวมถือว่าโอเคละ build นี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัวละครไม่ใช่ตัวละคร <laughs> สำหรับเอ่อบิวอีวันแล้วลุงกด อี เอส ซี ทำไมวะเนี่ยเอ่อ ต้องพูดอะไรต่อวะปกติต้องพูดอะไรต้องสรุปใช่ไหม ไม่รู้จะสรุปอะไรจริงๆก็คือพูดไปหมดแล้วตอนที่เล่นให้ดูเมื่อกี้ว่าบิวมันก็อย่างที่เห็นน่ะก็คือมันเป็นบิวที่เล่นง่ายๆเหมือนเดิมๆเลยไม่ได้มีอะไรมากแค่มาอัปเดตให้ดูเฉยๆว่า mod mod ใหม่ที่ควรจะต้องปรับแต่งใหม่กับบิวเนี่ยที่เคยเล่นประจำเนี่ยควรจะปรับอะไรบ้างแล้วก็ shard ควรจะใส่อะไรยังไงบ้างก็ถ้าใครที่เคยบิวตามลุงแล้วก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรแค่ปรับ mod ให้มันถูกต้องแค่นั้นเองมันก็ใช้ได้แล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือมันเป็นบิวที่เหมาะเอาไว้เล่นคนเดียวแบบเพลินๆมากกว่านะถ้าเอาไปเล่นกับเพื่อนมันก็จะ ไม่ทันกินเท่าไหร่นะหรือบางด่านที่เป็นด่าน casual ที่แบบเน้นจบไวอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่ยาวๆก็อาจจะไม่ได้ มีประโยชน์มากนะเพราะว่าไอเราจะมาแบบหายตัวค่อยๆดึงมอนมาโอ้ไม่ทันกินเนี่ยประมาณนี้อ่ะโอเคครับสำหรับในวันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับยังไงก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยนะเพราะว่าที่ทำคลิปนี้ตอนแรกว่าจะไม่ทำนะแต่ว่าที่ทำเพราะว่ามีคนถามมาว่าลุงจะทำไหมลุงก็เลยเออถ้ามีคนถามก็น่าสนใจ ทำก็ได้ก็เลยทำมานะเพราะฉะนั้นก็ฝากหน่อยนะเป็นกำลังใจให้ลุงแมวคนละหนึ่งไลค์นะอ่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้ในคลิปถัดไปนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนไปแล้วเจอกันครับเย้